เครื่องนี้คือเครื่อง Pro 12K นะคะ เป็นเครื่องรุ่นใหญ่ที่สุดที่บริษัท Nemox ผลิตมาในตอนนี้นะคะ จุดเด่นที่สุดของเครื่องนี้ก็คือความเย็นค่ะ เป็นเครื่องที่เย็นมากๆ สามารถที่จะปั่นไอศครีมหรือว่าเจลาโต้นะคะ น้ำหนักประมาณ 2-2.5 โล ให้ได้ไป ให้เสร็จเป็นไอศครีมเนี่ยในระยะเวลาประมาณ 12-15 นาทีค่ะ เหมาะกับร้านไอศครีม โรงแรมแล้วก็ร้านอาหารนะคะ ใช้งานเครื่องนะคะ หลังจากที่เราเสียบปลั๊กแล้วเราก็เปิดเครื่องให้ on นะคะ เปิด on แล้วจะมีไฟสีแดงๆขึ้นตรงด้านหน้าเครื่อง เราเทไอศครีม mix ที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ ลงไปในเครื่องค่ะ เทลงไปในโถปั่นนะคะ จากนั้นเนี่ยก็ปิดฝา ถ้าไม่ปิดฝาเนี่ยเครื่องจะไม่ทำงานนะคะ แล้วก็เปิดความเย็นนะคะคอมเพรสเซอร์เครื่องก็จะทำงาน แล้วก็เปิดใบพัดค่ะ ปุ่มเปิดใบพัดเนี่ยจะมีอยู่ 2 ด้านนะคะ ถ้าเกิดว่าเปิดเพื่อปั่นเนี่ยจะบิดมาทางด้าน ขวามือซ้ายมือของเรานะคะ จะเป็นรูปใบพัด ในการที่จะไขตัวไอศครีมหรือเจลาโต้ออกมาเนี่ยจะบิดปุ่มไปอีกทางด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็มีการปรับระดับความเร็วค่ะนะคะ ช้าหรือเร็วสามารถที่จะปรับระดับได้ เพื่อที่จะเลือกได้ว่าต้องการไอศครีมที่ฟู หรือว่าไอศครีมที่แน่นแล้วก็เนียนค่ะนะใช้เวลาปั่นประมาณ 12-15 นาทีค่ะ